ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยเป็นประเทศที่ทรงอิทธิพลในโลกที่สุดเป็นอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลก และเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ เพจอาเซียนสกายไลน์ได้โพสต์การจัดอันดับประเทศที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีที่มาจากนิตยสาร ซี อี โอ World ซึ่งได้รวบรวม สิบเอ็ด คุณลักษณะของประเทศได้แก่การมีอำนาจทางทหารทางเศรษฐกิจ สื่อมีอิทธิพล มีวัฒนธรรมของประเทศ มีการค้าระหว่างประเทศและการท่องเที่ยว เป็นพันธมิตรระหว่างประเทศที่แข็งแกร่ง เป็นผู้นำประเทศที่ได้รับการยอมรับ มีอิทธิพลทางการทูตทั่วโลก สามารถช่วยเหลือประเทศอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือ และเป็นประเทศที่สามารถเชื่อมโยงกับส่วนอื่นๆของโลกได้เป็นอย่างไร โดยได้ไปสำรวจตามการรับรู้จากทั่วโลกเพื่อจัดอันดับคะแนนสูงสุดจากผู้เชี่ยวชาญมากกว่า สามแสนสองหมื่น คน รวมถึงนักการเมืองและนักธุรกิจ โดยได้มีการสำรวจในระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณลักษณะและระยะห่างจะถูกให้คะแนนในระดับ หนึ่งถึงร้อย โดยมี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศที่ถูกจัดอันดับสำหรับประเทศที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า อันดับแรกได้แก่ สหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย อินเดีย และฝรั่งเศส สำหรับประเทศในภูมิภาคอาเซียน ประเทศไทยของเราทรงอิทธิพลมากที่สุดในย่านอาเซียนเป็นอันดับหนึ่ง และเป็นอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลก อันดับที่สองเป็นของสิงคโปร์ และเป็นอันดับที่ สามสิบ ของโลก อันดับสามของอาเซียนได้แก่เวียดนาม และเป็นอันดับที่ สามสิบสี่ ของโลก อันดับสี่ มาเลเซีย อันดับที่ สามสิบห้า ของโลก อันดับที่ห้าของอาเซียนได้แก่ฟิลิปปินส์ และเป็นอันดับที่ สามสิบหก ของโลก อันดับที่หก พม่า และเป็นอันดับที่ เก้าสิบ ของโลก อันดับที่เจ็ด เป็นของเขมร และเป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้า ของโลก อันดับที่แปด บรูไน เป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ของโลก อันดับที่เก้า ของสปป.ลาว และเป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ของโลก สำหรับอินโดนีเซียไม่มีข้อมูล ถือว่าประเทศไทยเราทำได้ดีมากเลยนะครับ เป็นประเทศที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในอาเซียนและเป็นอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลกจากทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ เราไปรับฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียน ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ เริ่มที่ความคิดเห็นแรกนะครับ เป็นของชาวมาเลบอกว่าในอินโดนีเซียตลกและประเทศที่น่าสงสารเสมอ ชาวมาเลคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าทำไมไม่มีข้อมูลของอินโดนีเซีย ต่อไปเป็นความเห็นของชาวอินโดนีเซียนะครับ เขาบอกว่าอินโดนีเซียเป็นส่วนหนึ่งของเอเชียใต้ตอนนี้ทำไมไม่รวบรวมข้อมูล ชาวมาเลคนต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าไม่มีข้อมูลไม่มีมนุษย์สำหรับชาวมาเลและก็ชาวอินโดนี่การแสดงความเห็นในโซเชียลมีเดียนี่ก็กระทบกระทั่งกันตลอดนะครับ คงจะคล้ายๆกับไทยเรากับเขมร ต่อไปเป็นความคิดเห็นของคนไทยนะครับ ถามว่าอินโดนีเซียหายไปไหน แล้วก็มีชาวเวียดนามเข้ามาถามอีกว่าอินโดนีเซียอยู่ไหน ชาวต่างชาติเข้ามาตอบว่าไม่มีข้อมูลรัฐบาลของพวกเขาไม่โพสต์ข้อมูลสาธารณะ และมีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับความเห็นนี้ว่าอินโดนีเซียอันดับหนึ่งเวียดนามอันดับสองความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับ บอกว่าประเทศไทยพี่ใหญ่อาเซียน ต่อไปเป็นความคิดเห็นของชาวมาเลนะครับ บอกว่ามาเลเซียสามารถทำคะแนนสูงขึ้นได้นิดหน่อย ชาวอินโดคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าทำไมอินโดนีเซียไม่มีข้อมูล ชาวเวียดนามตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าหากไม่อยู่ในรูปแบบที่เสียดสี ฉันคิดว่าบางทีข้อมูลที่เว็บไซต์หมายถึง เป็นการเปิดเผยของรัฐบาลเกี่ยวกับข้อมูลข้างต้นที่เว็บไซต์ร้องขอ แล้วชาวอินโดก็เข้ามาขอบคุณชาวเวียดนามว่าขอบคุณมากพี่ชาย ต่อไปเป็นความคิดเห็นของคนไทยนะครับ เข้ามากล่าวว่า อิทธิพลทางการทูตมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือ หนึ่ง อินโดนีเซีย สอง เวียดนาม สาม สิงคโปร์ สี่ ไทย คนไทยอีกคนเข้ามาแย้งว่าหมายเลขหนึ่งในรายการคือประเทศไทยถูกต้อง แล้วคนไทยคนแรกก็ถามกลับว่าโพสต์ไหนครับ ชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับคนไทยคนนี้ว่าที่โพสต์เมื่อวาน คนไทยอีกคนเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนนี้ว่าเวียดนามตามหลังไทยทุกด้าน อย่าบ่นเลย ความจริงคือความจริง การที่คุณมาดิ้นไม่ได้ทำให้อันดับดีขึ้นหรอก ไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แล้วค่อยมาคุยกันใหม่ ชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับว่าไปที่ ซี เซีย Stat เพื่อดูว่าใครมีอิทธิพลทางการทูตมากกว่ากัน สำหรับ ซี เซีย Stat ก็เป็นอีกหนึ่งเพจที่โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับชาวอาเซียนครับ และความคิดเห็นต่อไปนี้จะเป็นการโต้แย้งกันระหว่างชาวไทยและชาวเวียดนามสองคนนี้ครับ เริ่มที่ชาวไทยตอบกลับชาวเวียดนามว่ามันทำให้เวียดนามพัฒนาแซงไทยหรือด้านไหนบ้างที่เวียดนามนำไทย ข้อมูลโลกหรือของรัฐบาลคอมมิวนิสต์สร้างขึ้นมา กีฬา เศรษฐกิจ ค่าแรงต่อหัว ซอฟต์พาวเวอร์ การศึกษา นวัตกรรมในการพัฒนาประเทศ การเป็นที่รู้จักระดับโลก โครงสร้างพื้นฐาน งานด้านอวกาศ อุตสาหกรรมอาวุธ ชาวเวียดนามตอบกลับว่าความจริงมันเป็นความจริง ประเทศไทยไม่มีอิทธิพลระหว่างประเทศเหมือนเวียดนาม คนไทยตอบกลับว่า แต่เวียดนามตามหลังไทยทุกด้าน และไม่เป็นที่รู้จักเท่ากับประเทศไทย ความจริงมันขมขื่น แต่เวียดนามต้องอยู่กับความเป็นจริงให้ได้ ออกจากกะลาคอมมี่แล้วจะดีขึ้น ชาวเวียดนามตอบกลับว่าไปที่ ซี เซีย Stat ลองดูโพสต์เมื่อวานดูว่าใครเก่งกว่าใคร คนไทยตอบกลับว่าความเป็นจริง เวียดนามอยู่ร่วมกับพม่าเขมรลาว เก่งแต่ด้อยพัฒนาออกจากกะลาคอมมิวนิสต์ได้แล้ว ไม่ได้ดูภาคภูมินัก ชาวเวียดนามตอบว่าทำไมประเทศไทยขึ้นอยู่กับคนจีนคอมมิวนิสต์ รัฐบาลไทยประกอบด้วยเชื้อสายจีนที่ซื้ออาวุธจีนในภาครัฐ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็โต้แย้งกันเรื่องคนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยทำให้รู้ว่าชาวเวียดนามคนนี้ยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำธุรกิจของคนไทยเชื้อสายจีนที่เป็นนักธุรกิจใหญ่ ชาวเวียดนามคนนี้เข้าใจว่าประเทศไทยถูกครอบงำโดยทุนจีนเหมือนกับสปป.ลาวและเขมร แท้จริงแล้วธุรกิจใหญ่ๆในไทยเป็นของคนไทยที่มีบรรพบุรุษเป็นชาวจีนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยนานแล้ว ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะหมุนเวียนอยู่ในประเทศไทย เพราะเป็นคนไทยจึงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศจีน นี่แหละครับ ยังมีชาวต่างชาติอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ค่อยเข้าใจถึงความเป็นมาเป็นไปเกิดความสับสนในเรื่องการทำธุรกิจของคนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยคนไทยกับคนเวียดนามคู่นี้โต้แย้งกันไปมาอีกหลายความเห็นจนในที่สุดก็มีชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งเข้ามาบอกกับชาวเวียดนามที่กำลังโต้แย้งกับคนไทยว่าทำไมคุณต้องทำให้ตัวเองขายหน้าด้วยไปที่ ซี ซี Stat เพื่อดูโพสต์เมื่อวานอะไรเหนือกว่าอินโดหรือชาวเวียดนามอีกคนเข้ามาแสดงเพิ่มเติมต่อจากชาวเวียดนามคนนี้ว่าเขาพูดถูกอย่าเถียงกันเพจนี้เขาโพสต์ในภูมิภาคเวียดนามมาเป็นที่สองในแง่อิทธิพลทางการทูตค้นหาก่อนพูดและบทความนี้เขาพิจารณาโดยรวมดังนั้นเวียดนามเป็นที่สามถูกแล้วต่อไปเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับมาจากชาวเวียดนามเช่นกันครับเข้ามาแสดงความเห็นเพิ่มเติมว่าเสียดายจังเพื่อนมันยุติธรรมที่บอกว่าจริงประเทศไทยดีกว่าอินโดนีเซียและเวียดนามอีกสิบปีมันจะแตกต่างแต่มันคืออนาคตนี่แหละครับเป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนบางส่วนเท่านั้นนะครับที่รวบรวมนำมาฝากกันในคลิปนี้สำหรับชาวเวียดนามที่โต้แย้งกับคนไทยหลายความเห็นเขาก็เข้าใจผิดในเรื่องข้อมูลจนชาวเวียดนามด้วยกันเข้ามาให้ข้อมูลตามความเป็นจริงก็เลยยุติลงได้ถือเป็นเรื่องดีๆอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลกจากจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศและเป็นอันดับหนึ่งของภูมิภาคอาเซียนจากการจัดอันดับของ ซี อี โอ World Magazine การเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศที่ทรงอิทธิพลในอาเซียนของไทยที่เห็นเป็นรูปธรรมเราจะเห็นว่าประเทศที่มีชายแดนติดกับไทยเช่นพม่าลาวเขมรผู้คนในประเทศเหล่านี้บางส่วนชอบดูรายการทีวีไทยหนังไทยชอบใช้สินค้าไทยโดยเฉพาะเขมรชอบศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอาหารการกินของไทยมากยกตัวอย่างเช่นถึงขนาดเปลี่ยนชื่อเทศกาลโจรชนำทเมยเป็นเทศกาลสงกรานต์เหมือนประเทศไทยนี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับรับชมคลิปแล้วมีความเห็นยังไงกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปหากมีข้อมูลคำพูดใดผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้และก่อนจะจากกันไปฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ